โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ Selamat pagi saudara-saudari yang dikasihi sekalian. สวัสดียามเช้าชาวเกาะสาหร่ายทุกๆท่านค่ะ
วันนี้เรามีข่าวดีจะมาประ
โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนาตั้งอยู่หมู่ที่ห้าตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ระยะห่างจากสำนักงานเขตถึงโรงเรียนประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร เป็นระยะทางทางทะเลประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร โรงเรียนจัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนประมาณ สามร้อยหกสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ คน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จเยือนเกาะสาหร่าย และท่านได้ฝากไว้ตอนหนึ่งว่าอยากให้ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียน ประจวบกับทางกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็มีนโยบายในการส่งเสริมให้นักเรียนจบออกไปมีอาชีพและก็มีงานทำตั้งแต่นั้นมาทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียน เนื่องจากโรงเรียนเป็นพื้นที่เกาะ ชุมชนและผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้กิจกรรมหลักๆที่พอจะจัดได้ก็ต้องเกี่ยวกับทะเลจึงมีกิจกรรมเป็นหลักสูตรขึ้นมาสองหลักสูตร หนึ่ง หลักสูตรการแปรรูปอาหารทะเล สอง หลักสูตรช่างซ่อมเครื่องยนต์เล็กและการต่อเรือไฟเบอร์กลาส
วันนี้นะคะจะมาสอนนักเรียนนะคะทำเกี่ยวกับเรื่อง การแปรรูปอาหารทะเลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำขนมดอกจอกรสกุ้งนะคะ ซึ่งโครงการ ทางโรงเรียนเนี่ยมีหลักสูตรท้องถิ่นนะคะซึ่งตอบโจทย์ความเป็นท้องถิ่นของที่นี่ บ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนาเป็นพื้นที่เกาะนะคะเพราะฉะนั้นวัตถุดิบและทรัพยากรที่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารทะเลนะคะเพราะนอกเหนือจากการที่จะนำอาหารทะเลต่างๆนะคะมาแปรรูป โดยทำเป็นอาหารแห้งนะคะแล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ เรายังให้นักเรียนใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะมาทำเป็นขนม นะคะซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลฮารีรายอนะคะก็ใช้วัตถุดิบและที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะมาใช้ในการทำขนมสอนให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะก็คือขนมดอกจอกรสกุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทางวันนี้ทางโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา มีการจัดทำขนมดอกจอกรสกุ้ง ซึ่งเป็นอาหารทะเลที่นำมาแปรรูปเป็นอาหารแห้ง มีวัตถุดิบจากท้องถิ่น และสามารถนำมาต่อยอดเป็นเป็นรายได้เสริมของครอบครัวและตนเองค่ะ
สืบเนื่องมาจาก สี่มีนาปีห้าสองครับนะท่านพระเทพ ได้เสด็จที่โรงเรียนบ้านเกาะราชพนานะครับแล้วก็ท่านได้มีพระดำริว่า ให้โรงเรียนนั้นสร้างหลักสูตรที่มีความสอดคล้องและเป็นความต้องการของท้องถิ่นนะครับ โรงเรียนก็ได้คิดสร้างหลักสูตรขึ้นมาก็คือเราในฐานะที่เป็นโรงเรียนในเกาะในทะเลนะครับนะก็ได้สร้างหลักสูตรการต่อเรือไฟเบอร์กลาสขึ้นมาครับนะ ตรงนี้ครับ เหตุผลที่มาสร้างตรงนี้เพราะว่า ในท้องถิ่นนะครับเกือบทุกบ้านเราจะต้องใช้เรือครับ เป็นพาหนะในการออกไปประกอบอาชีพแล้วก็ เดินทางนะครับนะฉะนั้น ก็ได้ให้เด็กชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับนะได้เรียนในหลักสูตรการต่อเรือไฟเบอร์กลาสนะเหตุผลตรงนี้เพราะว่า นักเรียนก็สามารถที่จะนำองค์ความรู้ในเรื่องของการต่อเรือไฟเบอร์กลาสนะครับนำไปใช้กับท้องถิ่นก็คือไปซ่อมหรือบำรุงรักษาเรือของพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านนะครับเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับแล้วเหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการใช้ไฟเบอร์กลาสนะครับนะเป็นการลดการใช้ไม้ในธรรมชาติลงมานะครับช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับ ฉะนั้นจึงได้สร้างแล้วก็ได้พัฒนาหลักสูตรเหล่านี้มานะครับเด็กก็ได้ฝึกกันมานะครับ ในตอนนี้ครับในตอนนี้ท้องถิ่นก็ตอบรับเพราะว่าเด็กที่เราฝึกไปนะครับชั้นม สาม ก็จบไปหลายรุ่นแล้วก็ได้นำองค์ความรู้ตัวนี้ไปใช้ในท้องถิ่นนะครับแล้วก็ ท้องถิ่นที่ก็มีฐานะหน่อยก็จะ อุ้มเรือไม้นะครับนะอุ้มเรือไม้ด้วยไฟเบอร์กลาสนะแต่จริงๆแล้วนะครับโรงเรียนก็ได้ก็ได้สอนในเรื่องของการ ต่อเรือโดยที่ว่าเริ่มตั้งแต่เราสร้างแบบนะครับนะเด็กได้ฝึก โดยที่เราใช้แบบก็คือหล่อเรือออกมาโดยใช้ไฟเบอร์กลาสทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะโดยที่มีแบบนะครับ ตรงนี้โรงเรียนก็ได้ดำเนินมาเป็นเวลา สี่ห้า ปีแล้วนะครับนะผลตอบรับก็ดีมากแล้วก็เด็กก็ได้ใช้ประโยชน์มากนะครับ
สวัสดีครับ ผม เด็กนักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนาครับ ผมขอขอบคุณโครงการเรือไฟเบอร์กลาสมากครับที่ ช่วยให้ผมได้ มีความรู้และได้นำความรู้นี้ ไปช่วยเหลือครอบครัวและได้ช่วยเหลือ เพื่อนพี่น้องใกล้ๆบ้านและทำให้ผมได้นำความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันครับขอบคุณครับ
ผมก็ขอขอขอบคุณโครงการนี้ครับที่ทำให้ผมเรียนรู้ครับว่าการต่อเรือเป็นยังไงครับ จบม สาม แล้วผมจะ นำพาความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ และผมก็จะ ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยครับ ขอบคุณครับ
เพราะว่าพ่อแม่ของนักเรียนทุกคนนั้นเป็นชาวประมงต้องใช้เรือกันทุกคน พ่อแม่ของนักเรียนนะฉะนั้นถ้าสมมติว่าลูกมีองค์ความรู้ในเรื่องของการทำไฟเบอร์กลาสมาช่วยพ่อแม่ ทำไฟเบอร์กลาสพ่อแม่ไม่ไม่ไม่มีความรู้จริงในเรื่องไฟเบอร์กลาสแต่ว่านักเรียนนั้นมีความรู้ที่มาช่วยพ่อแม่ทำ ทำในเรื่องของไฟเบอร์กลาสมาช่วยเคลือบมาช่วยซ่อมแซมให้ให้กับพ่อแม่นั้นคือมันเป็นการประหยัดคือผมว่าทางทางผมคิดว่าทางโรงเรียนนั้นทำถูกเลว
การศึกษาพัฒนาชีวิตให้ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ดีกินดี ความรู้มีอยู่ที่นี่ที่โรงเรียนดีประจำตำบล อยู่ใกล้บ้านไปมาสะดวกทั้งครูศิษย์พี่น้องประชาชน ร่วมแรงร่วมใจจนบังเกิดผลเป็นมาตรฐานสากลสถานศึกษาชั้นนำ ทั้งเจ็ดพันตำบลของคนไทยจะก้าวหน้าอีกไกลโดยปฏิรูปการศึกษา เป็นทศวรรษที่สองที่นำพารัฐบาลเดินหน้ากระทรวงศึกษาเดินตามเร่งกระตุ้นปลูกฝังจิตสำนึก ให้ชุมชนตำบลเห็นดีเห็นงามว่าการศึกษาจะพาชุมชนก้าวล้ำหน้า